อ่ะต่อไปจะเป็นเรื่องของสมบัติ colligative ข้อที่สี่แล้ว ความดันออสโมติก อันนี้ไม่มีคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงแล้วนะ อันนี้ไม่มีคำว่าความเพิ่มขึ้นหรือลดลงแล้ว เพราะว่าความดันออสโมติกเป็นสมบัติของสารละลายเลย พูดว่าอย่างนี้ เพราะว่าตอนที่เป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์ไม่มีความดันออสโมติกอยู่เลย แล้วพอเป็นสารละลายมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความดันออสโมติกขึ้นมาอ้าวเราบอกว่าการอธิบายนี้มันยากเหลือเกิน เขาบอกเอาให้พูดอย่างนี้ก่อน เราบอกว่าถ้าเกิดมีการทดลอง เอาสารละลายมา เอาตัวทำละลายบริสุทธิ์มา ให้อยู่สองฝั่งของภาชนะใบหนึ่งนะซึ่งถูกกั้นด้วยสิ่งที่เรียกว่าเยื่อเลือกผ่านนะซึ่งจะยอมให้โมเลกุลของตัวทำละลายเท่านั้นที่ผ่านไปได้นะเยื่อเลือกผ่านตรงนี้เขาเรียกว่า semi permeable membrane semi แปลว่าครึ่งครึ่งใช่ไหม permeable ก็คือผ่านได้ก็คือเยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะตัวทำละลายจะไหลผ่านเยื่อนี้เข้าไปอยู่ในสารละลายว่ะใช่ไหมหรือเราจะมองว่าตัวทำละลายจะเคลื่อนที่จากสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำเข้าไปในบริเวณที่มีความเข้มข้นสูง กระบวนกระบวนการนี้เรียกว่าออสโมซิสนะออสโมซิสคือชื่อกระบวนการใช่ไหมก็ดูจากรูปข้างล่างใช่ไหมเรามีภาชนะที่กั้นด้วยเยื่อเลือกผ่านนี้อยู่อาจารย์ตีเส้นสีแดงว่านี่คือเยื่อเลือกผ่านนะว่าสารเจือสารละลายความเข้มข้นน้อยอยู่ซ้ายมือ ความเข้มข้นมากอยู่ฝั่งขวามือ เราบอกว่าตัวทำละลายใช่ไหมเราดูจากระดับน้ำที่อยู่ในท่อข้างบนตรงนี้เห็นไหมดูตอนแรกมันเท่ากันอยู่ตอนแรกเท่ากันอยู่พอเราปล่อยทิ้งไว้น้ำใช่ไหมจากฝั่งซ้ายมือจะเดินทางผ่านเยื่อเลือกผ่านเข้าไปอยู่ฝั่งทางขวามือที่มีความเข้มข้นมากกว่าทำให้ระดับของเหลวมันไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมความแตกต่างตรงนี้เรียกว่าความดันออสโมติกอย่างนั้นเราดูรูปขยายของไอ้ semi semi permeable membrane ใช่ไหมโมเลกุลของน้ำในที่นี้จะเป็นของแข็งใช่ไหมเออไม่ใช่ของตัวที่เล็กกว่าขออภัยตัวที่เล็กกว่าโมเลกุลสีเขียวเนาะ solvent ตัวทำละลาย หรืออาจจะเป็นน้ำก็ได้ง่ายดีนึกถึงน้ำไว้ก่อนในขณะที่สีแดงโมเลกุลมีขนาดใหญ่ใช่ไหมบอกว่านั่นคือตัวถูกละลายนะซึ่งเราบอกว่าไอ้เยื่อเลือกผ่านตรงนี้มันจะให้โมเลกุลที่ตัวเล็กก็คือน้ำตัวทำละลายนั่นเองสามารถเคลื่อนที่ข้ามเยื่อเลือกผ่านตรงนี้ได้แต่ในเคสนี้มันจะเดินทางจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาว่ะความเข้มข้นต่ำไปหาความเข้มข้นสูงโอเคมันจะเห็นว่าสีเขียวใช่ไหมมันมีลูกศรโยงไปจากซ้ายไปขวาสามอันด้วยกันแต่จากขวาไปซ้ายมีแค่อันเดียวเพราะเราบอกว่าน้ำกำลังเคลื่อนที่ไปทางนี้อยู่นะ อ้าวทีนี้แล้วเราบอกว่า น้ำจะเดินทางใช่ไหมจากฝั่งความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นสูงถ้าเราจะต้องการ ต้านการเคลื่อนที่ของน้ำในตรงนี้เราจะต้องใช้ความดันที่เรียกว่าความดันออสโมติก โอเคนิยามของมันตรงนี้เนาะมันคือความดันที่ใช้ในการต้านการเกิดออสโมซิส โอเคความดันที่ใช้ต้านการเกิดออสโมซิสเรียกว่าความดันออสโมติกซึ่งจะมีสูตรเป็น พาย เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที ห้ามเล่นมุกถึงเรื่องรถไฟฟ้าอะไรแถวนี้ M คืออะไรแถวนี้ M คือ molarity molarity แล้วนะ M ใหญ่ไม่ใช่ molal แล้วนะ โอเค เน้นย้ำหน่อยตอนนี้ใช้ M ใหญ่ ไม่ใช่ M เล็กแล้ว R จะเป็นค่าคงที่ของแก๊ส ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง T จะเป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน โอเค ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะแต่ก่อนที่เราใช้หน่วยเป็นโมเลลใช่ไหมตอนนี้ใช้เป็นโมลาร์เนี่ย ไม่ใช่เป็นโมลาร์อย่าเพิ่งสับสนนะอันนี้ก็ส่วนรูปข้างล่างก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือจะมีเยื่อเลือกผ่านอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละฝั่งซ้ายมือจะเป็นฝั่งที่ความเข้มข้นต่ำใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำเปล่าเลย ในขณะที่ฝั่งขวามือจะเป็นสารละลายกลูโคส ก็เหมือนเดิมเนาะน้ำจะเคลื่อนที่จากฝั่งความเข้มข้นต่ำไปหาฝั่งที่มีความเข้มข้นสูง อันนี้เรียกว่าการเกิดออสโมซิส นะเราบอกว่าถ้ารูปทางด้านขวามือสุด ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดออสโมซิสเราจะต้องมีความดันอัดเข้าไปที่ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งที่สารที่มีความข้นมากกว่าเพื่อให้น้ำไม่ออกมาแต่เราต้องดันมันกลับเข้าไป อ่ะเราบอกว่า เอ่อ ทำไมถึงเกิดออสโมซิสขึ้นมา เราบอกว่าบางทีก็อธิบายลำบากเขาก็อธิบายอย่างนี้ในหนังสือเขียนมาอย่างนี้เนาะเขาบอกว่า ถ้ามีการทดลองดังรูปใช่ไหมมีภาชนะใบใหญ่อยู่ ปิดฝาเอาไว้ข้างในมีบีเกอร์สองใบขนาดเท่ากัน ฝั่งหนึ่งเป็น solvent ก็คือเป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์ใช่ไหมความเข้มข้นต่ำอีกฝั่งหนึ่งเป็นสารละลาย นะเราบอกว่าถ้าเราทิ้งเอาไว้นานๆหรือว่าตรงนี้ภาชนะต้องปิดฝานะภาชนะใบใหญ่ต้องปิดฝาเอาไว้ไม่ให้มันระเหยออกไปไหน เขาบอกว่า พอทิ้งไว้นานๆตัวทำละลายใช่ไหมมันจะระเหยแล้วกลับไปควบแน่นอยู่ในภาชนะอีกฝั่งใบหนึ่งว่ะ เออเขาบอกว่าเนี่ย เอ่อตัวทำละลายบริสุทธิ์ใช่ไหมมีความดันไอมากกว่าอันนี้คือจากสมบัติข้อที่หนึ่งใช่ไหม มีสมบัติข้อที่หนึ่ง ตัวทำละลายจากบีเกอร์ซ้ายจึงจะระเหยได้ง่าย แล้วก็ไปควบแน่นอยู่ในบีเกอร์ทางด้านขวามือ เหมือนกับการที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่จากสารความข้นต่ำไปหาความข้นสูงเหมือนกันแหละ เห็นไหมจากความข้นต่ำน้ำเคลื่อนที่ไปหาสารที่มีความข้นสูงก็คือบีเกอร์ทางด้านขวามือนั่นเอง เราบอกว่า ความดันออสโมติกใช่ไหมจากสูตร พายเท่ากับ เอ็ม อาร์ ที นะพายคือความดันออสโมติกเนาะ อันนี้จำง่ายไหมสูตรนี้พายเท่ากับ เอ็ม อาร์ ที นะเขาบอกว่าความดันออสโมติกนี้จะแปรผันโดยตรงกับความเข้มข้นของสารละลาย อาจจะต้องบอกไปนิดหนึ่งว่าที่อุณหภูมิเดียวกันเนาะ เพราะว่ามันมีตัวแปรอีกสองตัว R ไม่ใช่เป็นค่าคงที่ไปแล้ว เขาบอกว่าถ้าสารละลายสองชนิดมีความเข้มข้นเท่ากัน มันจะมีความดันออสโมติกเท่ากันเรียกสารละลายทั้งสองว่าเป็นสารละลายที่เรียกว่าไอโซโทนิก เนาะไอโซแปลว่าเท่ากัน ไอโซแปลว่าเท่ากันเนาะ ถ้าสารละลายสองชนิดมีความเข้มข้นไม่เท่ากัน สารที่เข้มข้นมากกว่าเรียกว่าไฮเปอร์โทนิก ใช่ไหม hyper เราเรียนมาแล้วภาษาอังกฤษลงท้ายด้วยเออ hyper อะไรอย่างนี้แปลว่ามากกว่าเนี่ย hypertonic ก็คือ มีเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นมากกว่า ส่วนสารที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าเรียกว่า hypotonic hypo แปลว่าต่ำกว่า มี hypo กับ hyper ชื่อคล้ายกัน โอเค hyper คือมากกว่า hypo คือต่ำกว่าเอางี้ ในหนังสือก็โชว์รูปเม็ดเลือดแดงใช่ไหม ในในเซลล์เม็ดเลือดแดงในเซลล์ของเรามันมีสารอยู่หลายชนิดก็แปลว่าควรจะมีความเข้มข้นในระดับหนึ่งต้องไหม ถ้ามันไปอยู่ในสารละลายที่เป็นไอโซโทนิก ไม่มีอะไรแปลก ก็ มีน้ำก็สามารถเดินทางเข้าและเดินทางออกในอัตราที่เท่ากัน ถ้าเราเอาเม็ดเลือดแดงไปใส่ในสารละลายที่เป็นไฮโปโทนิก ไฮโปโทนิกแปลว่าอะไรนะ ไฮโปโทนิกแปลว่ามีความเข้มข้นต่ำกว่า ใช่ไหม แปลว่าน้ำจะเคลื่อนที่จากไหนไปไหนนะ น้ำจะเคลื่อนที่จากข้างนอกเข้าไปข้างในเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเองนั้นเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะบวมเต่งออกมาอย่างนี้ ในรูปตรงกลางเนาะในรูปตรงกลาง ถ้าเราเอาเซลล์เม็ดเลือดแดงไปใส่ในสารละลายที่เป็นไฮเปอร์โทนิก แปลว่าสารละลายข้างนอกมีความเข้มข้นมากกว่า ก็แปลว่าน้ำจากข้างในเซลล์จะเดินทางออกมาข้างนอกทำให้เซลล์มันเหี่ยวเล็กลงกว่าเดิมเห็นไหมเซลล์เหี่ยวในรูปทางด้านขวามือ อันนี้คำอธิบายว่าเม็ดเลือดแดงจะมีลักษณะเป็นอย่างไรในสารละลายชนิดต่างๆ ปรากฏการณ์ความดันออสโมติกสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเช่น การถนอมผลไม้ด้วยการเชื่อม ใช่ไหมทำให้มีความเข้มข้นสูงนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ว่าตอนนี้ผลไม้ที่เชื่อมแล้วเชื่อมด้วยน้ำตาลอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าความเข้มข้นจะสูงมากถ้ามีเชื้อโรคมาเกาะอยู่บนนี้สมมตินะมันเป็นการถนอมผลไม้คือคือยืดอายุการอายุการเรียกว่าอะไรดียืดอายุของอาหาร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเชื้อโรค จะมาเติบโตบนผลไม้ที่เราเชื่อมเอาไว้เกิดอะไรขึ้น เซลล์ของเชื้อโรคก็จะมีความดันต่ำกว่าใช่ไหมแต่ว่าน้ำจากเซลล์เชื้อโรคมันจะถูกดูดออกมาทำให้เชื้อโรคตายจบเพราะมันขาดน้ำหรือการลำเลียงน้ำขึ้นไปตามต้นไม้ใช่ไหมในรูปนี้ต้นไม้สูงสูงสูงมากๆเลยอ่ะ สูงเกินสิบเมตรยี่สิบเมตรไปอีก แล้วถามว่าเฮ้ยมันดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงทั้งต้นได้อย่างไรก็เรื่องความดันออสโมติกเช่นกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องการทำน้ำให้บริสุทธิ์น้ำ อาร์ โอ ย่อมาจากอะไรวะ reverse osmosis ใช่ไหมน่าจะมีอยู่ในรูปถัดไป เป็นยังไง reverse osmosis เนี่ยไหมกระบวนการ reverse osmosis น้ำ อาร์ โอ นะเป็นวิธีการทำน้ำให้สะอาดวิธีหนึ่ง ใช้ได้แม้กระทั่งการทำให้น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด น้ำทะเลเค็มมากมีสารเยอะมากเลยมีสารอะไรอยู่ในนั้นเยอะมากแต่เราสามารถทำน้ำทะเลให้บริสุทธิ์ด้วยวิธีการ reverse osmosis ที่เราบอกว่าเรามีเครื่องกรองน้ำอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย นะแล้วแต่บ้านเนาะบางบ้านใช้หลัก reverse osmosis หรือจะระบบอื่นก็แล้วแต่ นะพูดง่ายๆเลยก็คือเราจะ เอาน้ำทะเลมาสมมติเป็นอะไรเราก็แล้วแต่ แล้วเราก็บังคับอัดความดันให้มันเดินทางผ่านเยื่อเลือกผ่านนั่นเองพระเอกของเรา ซึ่งเยื่อเลือกผ่านบอกว่าจะให้น้ำอย่างเดียวที่ผ่านไปได้โมเลกุลอื่นไม่ยอมผ่านก็เลยทำให้ได้น้ำบริสุทธิ์ขึ้นมานั่นเอง นะซึ่งต้องใช้เอ่อต้องใช้อะไรต้องใช้ความดันให้มากกว่า ความดันออสโมติกของน้ำทะเลนะจึงจะสามารถกรองเอ่อกรองน้ำตรงนี้ทำน้ำให้บริสุทธิ์ได้ อ้าวลองดูตัวอย่างก็ได้อันนี้ไม่มีอะไรมากเลยใช่ไหมความดันออสโมติกของน้ำทะเลมีค่าเท่ากับสามสิบ เอ ที เอ็ม นะ สามสิบจุดศูนย์ เอ ที เอ็ม ที่อุณหภูมิเท่านี้ อ่าเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ T เท่ากับต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินใช่ไหม สองเจ็ดสามบวกยี่สิบห้าเท่ากับสองเก้าแปดเคลวิน โอเคจงคำนวณความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ของสารละลายซูโครส ในน้ำที่มีความเข้มข้นไอโซโทนิกกับน้ำทะเล ก็คือสมมติให้มันมีความเอ่อ มีความดันออสโมติกเท่ากันนั่นเอง ใช่ไหมอ้าวสูตรว่าอะไร นะว่าไอโซอ้าวเขียนไว้ก่อนก็ได้ไอโซโทนิกกับน้ำทะเลแปลว่า มี osmotic pressure เท่ากัน นะสูตรของเราคือ pi เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที ซึ่งเป็น M ใหญ่แล้วตัวใหญ่ทุกตัวแล้วคราวนี้ใช่ไหม อ่ะ พายคือเท่าไหร่พายคือเอ่อ osmotic pressure ใช่ไหมเป็น สามสิบจุดศูนย์ เอ ที เอ็ม โมลา นะ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ใช่ไหมค่าคงที่ของแก๊ส T คือ สองร้อยเก้าสิบแปด เพราะฉะนั้น M จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง หารด้วย สองร้อยเก้าสิบแปด กดเครื่องเลขออกมาจะได้ หนึ่งจุดสองสาม โมลาร์จบแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นต้องมีสารละลายซูโครสความเข้มข้น หนึ่งจุดสองสาม โมลาร์ แล้วจะมี osmotic pressure เท่ากับน้ำทะเลเลย ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อ่ะทีนี้เราก็จะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเนาะในเรื่องของสมบัติ colligative นะอันนี้เป็น เรื่องของจุดเยือกแข็งนะการลดลงของจุดเยือกแข็งอีกแล้ว คล้ายๆกับที่เธอทำไปในแลบไหม น่าจะคล้ายๆกันใช่ไหมเขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งสูตรอย่างง่ายใช่ไหม empirical formula เป็น ซี ห้า เอช สี่ แต่ว่าเมื่อนำสารนี้ เจ็ดจุดแปดห้า กรัม ไปละลายในเบนซีน สามร้อยหนึ่ง กรัม โอเค เหมือนกัน ใครมันคิดตัวเลขพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย พบว่าจุดเยือกแข็งลดลง หนึ่งจุดศูนย์ห้า องศาเซลเซียส ให้หาสองอย่าง หนึ่ง หามวลโมเลกุล เนาะ molecular weight และให้หาสูตรโมเลกุลที่แท้จริงของสารนี้ โอเค อ่ะเราก็ถ้ามันเกี่ยวข้องกับจุดเยือกแข็งเราก็มีอยู่สมการเดียวแหล้วเนาะ ใช่ไหมแต่ว่าเราจะต้องคิดดูว่าเรามีสมการว่าอะไรอาจารย์เขียนไว้ข้างบนก่อน ที เอฟ delta ขออภัย delta ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณกับ M เล็กใช่ไหมคือโมเลโอ เค เรารู้อะไร เรารู้อันนี้แล้ว อาจารย์ติ๊กด้วยสีเขียวดีไหม เรารู้อันนี้แล้ว ใช่ไหมเรารู้ว่าจุดเยือกแข็งลดลงเท่าไหร่ เค เอฟ เราก็รู้ เออเพราะว่าเป็นค่าคงที่ไปเปิดดูจากตารางเอา นั้นเราต้องหาอะไรเราจะต้องมาเราต้องสามารถคำนวณโมเลออกมาได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนอย่างนี้ก็ได้จาก delta ที เอฟ ใช่ไหม เราควรจะไปหาค่าโมเลได้ แล้วจากโมเลเราควรจะรู้ว่ามีจำนวนโมลเท่าไหร่ นะจากจำนวนโมลตรงนี้เราจะไปใช้หาค่ามวลโมเลกุลนะ โอเคใช่ไหมเพราะว่าโมเลเป็นความเข้มข้นที่เกี่ยวข้องกับโมล ใช่ไหมแล้วเมื่อเรารู้โมลเราก็น่าจะหา molecular weight ได้ อ่านั้นเรามีลำดับความคิดตรงนี้ไว้ก่อน อ่ะค่อยๆทำไป โอเค อ่ะเราบอกว่าเรารู้จากสิ่งที่เรามีก่อนใช่ไหม delta ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ โอ้ขออภัยนี่ตัว K นะ เค เอฟ คูณกับ M เล็ก ใช่ไหม ซึ่งเราอยากจะหาค่าโมแลลก็จะต้องมีค่าเท่ากับ delta ที เอฟ หารด้วย เค เอฟ นะ ซึ่ง delta ที เอฟ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เค เอฟ มีค่าเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งสอง นะ นี่คือค่าของเบนซีน ต้องไปเปิดตารางดูเนาะว่าค่า เค เอฟ ของเบนซีนเป็นเท่าไหร่ นะตรงนี้จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุด สองศูนย์ห้า โมแลล นะซึ่งคำว่า ศูนย์จุดสองศูนย์ห้า โมแลลมีความหมายว่าอย่างไร มันคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้า โมลต่อ หนึ่งกิโลกรัมใช่ไหม อาจารย์ขอเขียนเป็น หนึ่งพัน กรัมได้ไหม คำว่าอาจารย์เปลี่ยนสีนิดหนึ่ง คำว่า ศูนย์จุดสองห้า โมแลลในที่นี้ก็คือความหมายนี้ใช่ไหม อ่ะซึ่งเราต้องการหาว่า ถ้าเรามี สารละลายของเราใช่ไหม สารละลายของเราจริงๆแล้วมันมีตัวทำละลายอยู่เท่าไหร่เบนซีนคือ สามร้อยหนึ่ง กรัม แล้วเราอยากจะรู้ว่าแล้วมันคิดเป็นว่ามีสารนี้อยู่เท่ากับกี่โมลกันก็คือให้เป็น x เพราะเรายังไม่รู้ใช่ไหม แล้วเราไปแก้สมการเพื่อหาค่า x x ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้า คูณกับ สามร้อยหนึ่ง แล้วหารด้วย หนึ่งพัน แปลว่าจะมีสารชนิดนี้ใช่ไหมอยู่ในสารละลายตรงนี้อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด โมล เดี๋ยวไปต่ออีกหน้าหนึ่ง อ่ะตอนนี้เราบอกว่าเรามีสารชนิดนี้ใช่ไหม สารชนิดนี้เรามีอยู่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งเจ็ด โมล ซึ่งในโจทย์ก็บอกแล้วว่าเขามีอยู่เท่าไหร่เขามีอยู่ เจ็ดจุดแปดห้า กรัม เพราะฉะนั้น molecular weight ใช่ไหม มวลโมเลกุลก็คือ เจ็ดจุดแปดห้า กรัม หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งเจ็ด โมล ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมต่อโมล นี่คือมวลโมเลกุลของสารชนิดนี้ โอเค แล้วถามว่ามันจะมีสูตรโมเลกุลที่แท้จริงเท่าไหร่ สูตรอย่างง่ายคืออะไร สูตรอย่างง่าย โจทย์บอกว่ามันคือ ซี ห้า เอช สี่ ซึ่งจะมีมวลโมเลกุลเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิด ซี ห้า เอช สี่ ก็จะเป็นแค่ หกสิบสี่จุดศูนย์แปด กรัมต่อโมล ใช่ไหมมันก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมประมาณครึ่งหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุล ก็ควรจะเป็น สิบสอง เท่าของ ซี ห้า เอช สี่ ใช่ไหมก็คือ ซี สิบ เอช แปด นั่นเอง โอเค นี่คือคำตอบสองข้อ โอเค ดูซับซ้อนนิดนึงเนาะ ดูซับซ้อนนิดนึง